SUV สวยหรูดูดี ออปชั่นทันสมัย จ๊าบสุดๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับปรางอีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นเรามาแบบเอวต่ำมีความแบบยุค สองพัน เบาๆนะคะ จ๊าบๆไหมล่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะปรางจะพาย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ ค่ะ มีรถรุ่นหนึ่งที่ บอกได้เลยว่ายอดฮิตมากนะคะ และหลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของอยากครอบครอง วันนี้ปางมีมาให้ชมค่ะ นั่นก็คือเจ้านี่เลยค่ะ Mazda Tribute สองจุดสาม โฟร์ Wheel A T รุ่นปี สองพันสี่ จะจ้าบแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่สีนะคะ บอกเลยว่าเอาใจสายวินเทจคลาสสิกสุดๆเลยค่ะ นั่นก็คือสีทองนะคะ ดูความแบบได้กลิ่นอายของยุค สองพัน มากๆเลยนะคะ ตามมาด้วยไฟค่ะ ไฟตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ multi reflector นะคะ และก็ยังมีเป็นไฟตัดหมอกด้วยนะคะ อันนี้ด้านนอกอาจจะดูแบบวินเทจวินเทจคลาสสิกนิดนึง แต่ว่าข้างในบอกเลยว่าออปชั่นเด็ดมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่อย่าลืมคาดเข็มขัดนะคะ คันนี้นะคะจะมีเป็น แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็มีในเก๊ะรถนะคะ ก็มีนี่เลยเป็น Book Service นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นกระจกแบบออโต้นะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีเป็นช่องแอร์ต่างๆ เดี๋ยวปางจะพาไปชมด้านหลังก่อน แล้วก็มาดูข้างหน้าตอนที่เรามาดูที่เบาะคนขับอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นชื่อรุ่นนะคะว่า Tribute นะคะ แล้วก็ในการเปิดด้านหลังนะคะ สามารถเปิดได้สองแบบเช่นกันนะคะ สองแบบเลย แบบแรกนะคะก็คือเปิดแค่กระจกด้านบนนะคะ นี่แน่ กิ๊บเก๋ยูเลกามากๆ <laughs> แล้วก็หรือว่าจะเปิดพร้อมๆกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ด้านหลังนะคะมียางอะไหล่ ถามว่าทำไมยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าด้านล่างนะคะจะเป็นการติดแก๊สนะคะ เป็นแก๊สรูปโดนัทนะคะ ก็คือปลอดภัยมากๆนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะความ SUV อยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ สามารถที่จะ ดึงออกมาได้เพื่อวางของได้นะคะ อย่างที่ปางได้บอกตอนตะกี้นะคะว่า ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปิดแบบ step เดียวได้นะคะ พอเราเปิดอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบวางของเก็บของได้เลยอเนกประสงค์มากๆ SUV สุดๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านบนกันเลยค่ะ และบอกเลยนะคะว่าสาย backpack ถูกใจสิ่งนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะ ใครที่ชอบไปแคมปิ้งไปเที่ยวถูกใจสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าบนหลังคาของเจ้ารถคันนี้นะคะ จะมีเป็น rack เสริมมาให้นะคะ ก็คือทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะขนสัมภาระขึ้นได้นะคะ หรือว่ากางเต็นท์แคมปิ้งบนนี้ได้เลยนะคะ เหมาะกับสายวินเทจสุดๆเลยบอกตรงๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้องคนขับกันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องคนขับของเจ้า Mazda Tribute ตัวนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่า ห้องคนขับเนี่ยดูทันสมัยมากๆ เหมือนคนที่สร้างคิดค้นรถในยุคนั้นเนี่ยเขาสร้างมาเพื่ออนาคต เพราะว่าดิฉันเห็นครั้งแรกยังตกใจเลยนะคะ พวงมาลัยของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับวิทยุได้นะคะ จะจ้าบแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมความจ้าบของเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเพราะว่าเริ่มหายใจไม่ออกนะคะ แค่สตาร์ทและฟังเสียงนะคะ ก็รู้ว่าเครื่องแน่นแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความจับของเจ้านี้กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิทยุนะคะ มีแบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ อันนี้นะคะคือขออนุญาตเปิดวิทยุอ่ะ
ภูมิตัวตลอดเวลา และ คุณนี่
อันนี้เปลี่ยนคลื่นนะคะ
จะต้องมีความเพียรและความอดทนเป็นที่ตั้ง
ลดเสียงลง ปิดเสียง
ถ้าคนเราไม่หมั่นเพียร
เพื่อให้บริษัทประกัน
เปลี่ยนโหมดได้นะคะ ปิดเสียงละเรียบร้อย คือแบบดีมากๆนะคะ เป็นอะไรที่แบบดูทันสมัย ดูเป็นยุคนี้มากๆนะคะ และเกียร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ แต่จะเป็นแบบเขาเรียกแบบแบบเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกที่ปัดน้ำฝนต่างๆเนาะ แล้วก็จะเป็นแอร์นะคะ แอร์อันนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าเย็นฉ่ำมากๆนะคะ เย็นจริงไรจริงนะคะ อันนี้ก็คือสามารถเลือกปรับได้ว่าจะให้แอร์ลงมาทางไหนเนาะ แล้วก็ที่วาง แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะคะ อันนี้คือแบบสามารถวางได้เนาะ แต่ว่าถ้าแก้วเยติอาจจะยังวางไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแก้วทั่วไปเนี่ยวางได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชั้นใส่ของจุกจิกนะคะ มีที่เก็บของข้างในตรงนี้ด้วยนะคะ และไฮไลท์ของคันนี้เลยค่ะ อยู่ที่ด้านบนนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ จ้าบตรงนี้แหละ มีซันรูฟนะคะ มีมีซันรูฟก็คืออากาศปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ เพราะว่ามีซันรูฟนั่นเองนะจ๊ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้นะคะ เบาะหน้า เบาะคู่หน้าเนี่ย หนังเนี่ยเอาไปหุ้มใหม่ คือดูสภาพใหม่ดูดีสุดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ตัวเล็กนะคะ แล้วก็กลัวการขึ้นรถที่เป็นแบบรถครอบครัวนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีบันไดด้านข้างให้นะคะ ตะกี้ลืมบอกไปนะคะว่ายางคันนี้นะคะ ล้อเนี่ยล้อแม็กเนี่ยไปปัดใหม่มาแล้วดูสภาพใหม่เอี่ยมอ่องสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางใหม่ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพันสองร้อยหกสิบ ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคะ คันนี้เนี่ยเก็บสีเก็บงานเรียบร้อยนะคะ คานหน้าเดิมๆ ไม่เคยชนแน่นอนนะคะ รับประกันว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะน็อตทุกตัวยังไม่เคยขยับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเป็นลูกค้าเก่าเรานี่แหละนะ แล้วก็เอารถมาแลกนะคะ ก็จะบอกว่าเขาดูแลดีมากๆเลย ใครได้คันนี้เนี่ยเหมือนได้รถใหม่ไปเลย ของมันต้องมีนะคะ สำหรับเจ้า MAZDA TRIBUTE สองจุดสาม โฟร์ Wheel รุ่นปี สองพันสี่ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาเนี่ยจับมากๆนะคะ เพราะว่าราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าได้ราคานี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆ เหมือนกับได้รถใหม่เลยทีเดียวเชียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับเจ้า Honda Tribute คันนี้จ้าบสุดๆไหมล่ะคะ ไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่พูดก็ได้นะคะ คุณผู้ชมสามารถมาดูของจริงตัวจริงเสียงจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ถนนเส้นอุบลอำนาจนะคะ มาทางแยกวนารมนะคะ ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วจะเห็นเป็นแม่มณีนะคะ ยืนกวักมือเรียกอยู่สวยๆนะคะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกอยากสอบถามทางกับปาง หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดรถนะคะ ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกแปด หกสามเก้าเก้า สายตรงหาปรางเองนะคะ เบอร์นี้สามารถใช้ค้นหาเป็น ไลน์ ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบที่จะใช้เบอร์ค้นหานะคะ สามารถดูที่ ไอ ดี ได้เลยค่ะ ที่ M A P R A N G underscore A R T I N D Y จดตามไม่ทันมีด้านล่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงเนี่ย โอเคค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าสำหรับท่านไหนนะคะ ที่รับชมผ่านทาง YouTube ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารทุกการแจ้งเตือนก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ปรางขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย